สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ช่องปลาเลี้ยงสวยงามของผมนะครับ ก็พาเพื่อนๆนะครับ มาแวะเวียนเยี่ยมชมนะครับ ร้านปลาของจังหวัดอุบลนะครับ อยู่ที่ประมงนี่เองนะครับ มาตามเส้นทางหอนาฬิกานะครับ แถวราชภัฏวิ่งเข้ามานะครับ ซึ่งตรงข้ามกับ อหอศูนย์ศิลปวัฒนธรรมนะครับของราชภัฏนะครับ เข้ามาเรื่อยๆเลยบรรยากาศเย็นสบายมากเลย วันนี้อากาศสดใสมากนะครับ ทางช่องทางก็น่าขับรถมากนะครับ เอาละเดี๋ยวเราไปชมกันดูนะครับว่าล็อกทางซ้ายมือนะครับ จะเป็นร้านขายปลานะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปทักทายเจ้าของร้านปลากันนะครับ
สบายได้เลยค่ะตัวสามตัวห้าสิบสามตัวยี่สิบตัวละเจ็ดสิบบาท แล้วก็ตัวละหนึ่งร้อยบาท ถ้าตัวละเจ็ดสิบบาทนะคะอยู่โค้งใต้นี่ค่ะ
อืม
ถ้าตัวนี้ให้หนึ่งร้อยบาทหมดเลยมันมีร้อยกับร้อยห้าสิบ
อ่าสวัสดีครับ วันนี้เรามาที่ร้านอยู่ที่กรมประมงนะครับ ท่าบ่อพันปลานะครับ เดี๋ยวเราไปเจอแม่ค้ากันก่อนเลยนะครับ สวัสดีครับอันนี้คุณอะไรครับ
สวัสดีครับ ฝนครับผม
อ๋อ คุณน้ำฝนนะครับ อันนี้อยู่ที่ประมงเลย
จ้า
ชื่อร้านอะไรนะครับ
ใช่ค่ะ ถ้าบอกพันปลาค่ะ
ครับผม แล้วก็ปลานี้มีอะไรบ้างครับ
ตอนนี้จะมีปลาทองหัวสิงทองห้าสีทองฮอลันดา แล้วก็หางนกยูงปลาสอดปลาหมอสีปลานกแก้วปลาคาร์ฟปลามังกรครับ
โอ้ เยอะแยะเลย
ใช่ครับ แล้วก็มีปลาเทวดาพวกนี้มีเยอะแยะเลยค่ะ
โอ้โห ร้านเล็กๆ แต่ว่ามีครบทุกสายพันธุ์เลย
ครบทุกปลาเลยใช่ค่ะปลาคาร์ฟตัวใหญ่ไซส์ใหญ่เราก็มีนะคะ
นะครับ โอ้งี้ตัวเท่าไหร่ครับ
เริ่มต้นที่บ่อนี้จะมีตัวเล็กสองร้อยแล้วก็มาไซส์นี้ห้าร้อยแล้วก็ไซส์ตัวใหญ่ๆนี่แปดร้อยค่ะ
ครับ โอ้โห
แล้วก็มีตัวละหนึ่งร้อย
แวะเวียนมาชมได้เลยนะครับ
ราคา
ที่กรมประมงร้านนี้เลย ร้านเล็กๆ แต่มีปลาครบนะครับ
ครับ
อันนี้ปลาอะไรครับนี่
อันนี้ปลากัดครับ
เป็นขวดๆ อ๋อ ปลากัด
ปลากัดสวยมาก มีหลายพันธุ์เลย มีปลา
อืม
ปลาป่าก็มีนะคะ
ท่าทางจะขายดีมากเลย
ป่า
เพราะว่าเด็กๆชอบเลี้ยงกัน
ใช่ใช่ค่ะเด็กๆชอบ ส่วนมากที่เด็กๆชอบก็จะเป็นตัวนี้ปลาจีนราคาเบาๆ มันไม่แพง
ตัวเท่าไหร่ครับ
ตัวละยี่สิบบาทเองค่ะ
โห ถูกมากเลย
เนี่ยค่ะ เด็กๆชอบ เพราะว่าผู้ปกครองซื้อให้ได้จะเป็นตู้แบบนี้ปลาจีนถ้ามาพวกฮามูนก็จะสี่สิบบาทค่ะ
เออสวยมากเลย อ๋อ
มีทั้งตัวผู้ตัวเมีย
ฮาร์ฟมูนนี่มีลักษณะยังไงครับ
Half Moon กับจีนนะคะ มันจะแตกต่างกันตรงที่ว่าถ้าจีนอะหางมันจะเป็นแหลมๆอะค่ะ
อ๋อครับ
Half Moon มันจะหางเป็นพวงๆใหญ่ๆอะค่ะ
ครับ
หางเป็นครึ่งพระจันทร์หรือเปล่าที่เขาว่า
โอ้น่าสนใจมากเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับ
สวย แล้วก็จะมีตอนนี้ที่ขายดีที่สุดรองลงมาก็จะเป็นพวกนี้ นี่ตัวนี้เป็นปลาป่า
อ๋อเป็นปลาป่า
ปลาป่าลูกค้าเอาไปกลับ
นี่เหมือนสีตะกั่วเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
โอ้เกล็ดมันถ้าไปดูมองด้วยตาเปล่าเนี่ยเหมือนผมนะตอนนี้สวยมากเลยมันระยิบระยับเลยเหมือน
ลอง สวยสวย
เหมือนลูกกระสุนปืนน่ะ
อ่ะใช่สวยมาก
เออครับ
ปลาป่าโอเคครับ
โอเค เดี๋ยวเราไปชมดูแต่ละตู้กันเลยนะครับ
อันนี้เริ่มหมดแล้วหรืออย่างอันนี้ทองเป็นปลา
อันนี้มีปลานกแก้วด้วยนะครับ ปลาหมอสี นะครับ ปลาทอง แล้วก็นี่ก็มีขนาดเล็กนะครับปลาคาร์ฟไซส์เล็ก
ปลามังกร
อันนี้เป็นปลามังกรหรือว่าอโรวาน่า
ใช่
โอ้โห
เทวดา
นี่ปลาเทวดานะครับ
ปลาตะเพียนปลาแรดก็มีนะคะปลาแรด ปลาแรด
โอเค วันนี้ปลาอะไรครับนี่
อันนี้ปลากระแดงค่ะเอาไว้เก็บขี้
ปลากาแดงเอาไว้เก็บขี้
กินขี้ปลากินขี้เพื่อนๆใช่
โอ้น่าสนสนใจนะครับเลี้ยงไว้ประดับตู้ก็ได้
ใช่ค่ะเขาจะกินขี้เพื่อนหมดเลย
เหมือน เหมือนปลาฉลามนะครับ
ใช่สวยสวย
เนาะลักษณะเหมือนปลาฉลาม
สวย
อันนี้ปลาอะไรครับเหลือง
อันนี้จะเป็นปลาหมอมาลาวีค่ะแล้วก็ปลาเสือ
ๆอ๋อปลามาลาวี
ใช่แล้วก็ปลาเสือสุมาตรา
แล้วก็มีปลาเสือสุมาตราพวกนี้จะออกลูกเป็นไข่
ใช่ค่ะ
อืมอย่างต้นไม้น้ำนี่มีขายไหมครับ
นี่ค่ะขาย
อืมต้นเท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
อ๋อต้นละร้อยเนาะ
ใช่ค่ะอนูเบียสวย
สวยมากเลย จัดตู้สวยๆมีไฟประดับเนาะ
ใช่ค่ะสวย
ครับผม มีเบอร์โทรไหมเผื่อลูกค้าสนใจเบอร์อะไรครับ
นี่ค่ะ ศูนย์หกห้าศูนย์หนึ่งหกสามสองเก้าเก้าค่ะ
โอเคนะครับ
ครับ
แต่เดี๋ยวผมจะพิมพ์เป็นเบอร์ทิ้งเอาไว้เลยนะครับขอบพระคุณมากนะครับ
ครับสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ